สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ channel Fonka พากินอีกแล้วนะคะ channel นี้มีแต่ของอร่อยค่ะ วันนี้เรามีเมนูเห็ดชิเมจิ ผัดหมูสับใส่พริกมาฝากค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้นะคะ มีเห็ดชิเมจิค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นเห็ดชิเมจิขาวนะคะ ล้างและทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเป็นหมูบดนะคะ เราใช้แบบที่มีมันผสมเล็กน้อยค่ะ พริกแดงจินดาค่ะ ใช้ทั้งสีแดงและสีเขียวเลยนะคะ ล้างและทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกระเทียมค่ะ และเป็นซอสปรุงนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นอัตราส่วนไว้ให้นะคะว่าซอสปรุงของเราเนี่ยผสมอะไรบ้างและมีสัดส่วนเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากนำกระเทียมมาสับพอหยาบๆนะคะ แล้วก็หั่นพริกแดงและพริกเขียวลักษณะตามแบบในคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมผัดนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะนำหมูสับผัดกับกระเทียมให้หอมค่ะ ผัดไปสักระยะหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ พอหมูสับเริ่มสุกนะคะ เราก็จะเตรียมปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ซอสลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดหมูแล้วก็ซอสปรุงให้เข้ากันค่ะ ตอนที่เราผัดเนี่ยเราใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆผัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ผัดต่อไปค่ะ ผัดไปจนหมูสุกนะคะ พอหมูสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมใส่เห็ดค่ะ ใส่เห็ดลงไปผัดได้เลยนะคะ เห็ดนี้เราล้างและทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องนำไปลวกค่ะ นำมาผัดได้เลยค่ะ พอเราใส่เห็ดลงไปแล้วนะคะ เราก็จะผัดหมูกับเห็ดให้เข้ากันค่ะ ผัดจนเห็ดสุกเลยนะคะ เพื่อให้เห็ดสุกได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนไปใช้ไฟแรงในการผัดเลยค่ะ เราก็จะปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้เห็ดมันสุกเร็วยิ่งขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ สังเกตดูนะคะว่าพอเห็ดสุกแล้วล่ะค่ะ มันจะมีน้ำออกมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราเติมน้ำครั้งแรกเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกสีแดงนะคะ แล้วก็ใส่พริกสีเขียวลงไปพร้อมกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะผัดต่อไปค่ะ ตอนนี้เราใช้ไฟแรงในการผัดเหมือนกันนะคะ ผัดไปสักระยะหนึ่งค่ะ ไม่ต้องนานนะคะ เพราะถ้าเกิดผัดนานเกินไปเนี่ย เดี๋ยวพริกมันจะเปลี่ยนสีละ สีไม่สวยนะคะเพื่อนๆ ผัดให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็ดชิเมจิผัดหมูสับใส่พริกของเราค่ะ น่าทานไหมคะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ เมนูนี้ทานได้ทั้งข้าวต้มแล้วก็ข้าวสวยเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ